ก็รู้สึก ภูมิใจนะคะที่สส.ให้โอกาส กับ เครือข่ายของเราในโลกของพหุวัฒนธรรมซึ่ง มันอาจจะเป็นนิมิตหมายอย่างหนึ่งที่หาคนทำยากนะคะแต่เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราจะให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาสค่ะเพราะนั้นโครงการเรานี้ก็จะเลือก ผู้ที่ไม่เคยได้รับโอกาสจากสส.เลยพอเวลาเราจะมารับโครงการเราก็จะถามว่าคุณเคยได้รับงบจากสส.ไหนไหม ตอบว่าไม่เคยได้รับเลยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใช่แล้วเราทำแล้วเราจะมีความสุขแต่ถ้าไปเจอที่เขาทำอยู่แล้วก็อาจจะเขาได้โอกาสแล้วให้คนที่ยังไม่มีโอกาสบ้างนะคะในส่วนของเราในฐานะเป็นผู้จัดการโปรเจกต์เนี้ย ก็อยากจะให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาส
ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อเรื่องศาสนา
ครับ
นะครับที่แตกต่างกัน นะโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะฮะเขาก็มีความเชื่อแบบหนึ่ง
ครับ
พี่น้องไทยพุทธก็มีความเชื่อแบบหนึ่งนะครับพี่น้องไทยคริสต์ก็มีความเชื่อแบบหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นตรงนี้ภาพเนี่ยเราจึง ชักชวนเชิญชวนพี่น้องแต่ละศาสนาเนี่ย เข้ามาคุยกัน
ครับ
นะครับแต่การพูดคุยเนี่ยยังอยู่ภายใต้ประเด็นเรื่องสุขภาวะ
ครับ
ที่เราได้รับงบจากสสส.
ครับ
แต่การคุยนั้นเนี่ยเราพบว่าภายใต้กระบวนการ Mindstorming เนี่ย ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดใจ
ครับ
แล้วคุยกันได้ทุกเรื่อง
อืมครับ
นะครับทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวหน้าที่การงานมันไม่ใช่แค่เรื่องของเหล้าบุหรี่อุบัติเหตุแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วการขยายตัวของ โครงการหรือเครือข่ายเนี่ยอย่างที่บอกไงทุกวันนี้มันไม่ได้ขยายจากผมเลย
ใช่
ผมแทบไม่ได้แตะเลยแต่เครือข่ายเขารู้สึกว่าเขา
ครับ
get idea แล้วเขาไปขยายกันต่อ
ครับ ใช่ครับ
เขาขยายกันต่อตรงนี้แหละฮะที่มันรู้สึกว่า ผมคิดว่าอันนี้มันใช่แต่ถ้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับผมนะ
ใช่
ผมจะกลายเป็นแค่หัวหน้าแก๊ง
<laughs> เราจะยิ้มแย้มและแจ่มใส เราจะให้อภัยกับทุกผู้ เราจะทำดีแม้ศัตรู เราจะอยู่ด้วยเมตตา เราจะรักทุกๆคน เราจะไม่ดิ้นรนด้วยตัณหา เราจะทำพูดคิดด้วยเมตตา และเราจะช่วยกันสร้างปัญญาให้กล้าคม
ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรได้มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ และเราก็ได้ใช้พื้นที่ของคริสตจักร แล้วก็ในส่วนต่างๆที่เราสามารถทำได้นะครับ เพื่อประโยชน์ให้กับพี่น้องในสังคมที่เราอยู่ครับ
เราอยู่ในประเทศไทยพื้นแผ่นดินเดียวกันเราคือพี่น้องกัน เราคือคนรักกันเราคือคนห่วงใยกันเพื่อพาลูกหลานของเราอย่าให้ตกไปเป็นทาสของอบายมุขอย่าให้ตกเป็นทาสของยาเสพติดอย่าให้ตกเป็นสิ่งที่ไร้สาระกลับมาสร้างผลประโยชน์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนก็แล้วแต่ถ้าเมื่อนึงมาได้คุณอยู่ในเมืองไทยคุณก็เป็นประชาชนคนไทยที่มีคุณค่าและมีคุณภาพทุกคนอินชาอัลลอฮ์
ครับตอนนี้เป็นช่วงในการแลกเปลี่ยนนะฮะประสบการณ์ตรงนะครับโดยที่ครั้งนี้เราได้นำมา10 case study นะครับใน10 กรณีศึกษา จากที่เขาได้รับงบประมาณของสส.แล้วก็ลงไปทำกิจกรรมนะครับแล้วก็นำความสำเร็จหรือนำประสบการณ์ที่เขาได้ทำเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับใน10 กลุ่มเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งจาก ทางจากคริสตจักรนะครับจากโรงเรียนปอเนาะ จากมัสยิดนะครับแล้วก็จากวัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็แบ่ง ให้ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยนะฮะ จาก ทั้งพหุวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะอยู่ในกลุ่มต่างๆ แล้วก็ให้เขาได้แลกเปลี่ยนนะครับจากกรณีศึกษาเหล่านั้นนะครับ เราจะเห็นความน่ารักนะฮะที่มีพระสงฆ์กับ ท่านโต๊ะอิหมัมเนี่ยนั่งด้วยกันแล้วก็มีทางพี่น้อง ทางคริสตจักรเนี่ยนะฮะ ก็มานั่งร่วมด้วยนะฮะในผมคิดว่ามันเป็นภาพที่งดงามมากนะครับ เป็นโรงเรียนปอเนาะที่กระบี่นะครับที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการกับเราในปีที่ผ่านมานะครับก็นำเสนอผลงานนะครับก็จะมี แกนนำนะฮะที่เป็นพระสงฆ์นะครับแกนนำที่เป็นโต๊ะอิหมัม แกนนำที่เป็น พี่น้องมุสลิมะนะครับ แกนนำที่เป็น บาทหลวงคริสตจักรนะฮะก็อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ วัดนะฮะ ดอนทรายแก้วนะครับก็นำเสนอ ผลงานนะครับหลังจากที่ได้นำงบประมาณของสสสเนี่ย ไปนะฮะเสริมงานที่ท่านได้ทำอยู่นะฮะในเรื่องของ อบายมุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้า เรื่องบุหรี่เรื่องยาเสพติดหรือเรื่องอื่นๆนะครับวัด ห้วยยอดนะครับ ท่านก็ได้เข้าร่วมกับเรา ปีนี้น่าจะเป็นปีที่2แล้วนะฮะที่เข้าร่วมแล้วก็ท่านได้ มี กิจกรรมใหม่ๆนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยน นะครับ มากมายนะครับ นี่เป็นคริสตจักรที่กันตังนะครับ ที่เข้าร่วมกับเราในปีที่ผ่านมานะครับจากทุ่งสงนะครับ ที่ เพิ่งเข้าร่วมกับเรานะครับ ก็มีความตื่นเต้นนะครับที่ ได้มาแลกเปลี่ยนนะกับทั้ง พี่น้องไทยพุทธนะฮะ แล้วก็พี่น้องมุสลิมนะครับมีพระสงฆ์ มีพระคุณเจ้านะครับมีโต๊ะอิหมัมนะแลกเปลี่ยนกับ น้องๆที่เป็นแกนนำ ในคริสตจักร การแลกเปลี่ยนเนี่ยเรา ให้เวลาในการนำเสนอนะฮะแล้วก็ซักถาม รวมทั้ง ผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ของตัวเองในการที่ทำมานะครับไม่ได้หมายความว่า ทางเจ้าของเคสจะเล่าทั้งหมดนะฮะแต่เป็นการแลกเปลี่ยนกันใช้เนื้อหาใช้ประสบการณ์ของเจ้าของเคสเนี่ย เป็นตัวตั้งต้นในการให้ทุกคนแลกเปลี่ยนนะฮะจากใจนะครับแล้วก็ นำประสบการณ์เหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเขาเองต่อไปนะครับ
ผืนแผ่นดินนี้นะทุก ชนชาตินะทุกศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พุทธคริสต์อิสลาม นะซิก <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ทุกศาสนาก็ คือเราอยู่เป็นเพื่อนมนุษย์ผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะครับแล้วก็พอมาเห็นกิจกรรม ถือว่า เป็นกิจกรรมที่กระผมมาร่วมเป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรกแล้วก็มีความ ปลื้มใจว่าทางสสส.นี่เห็นความสำคัญว่าเราทำงานด้านนี้มาเราปรารถนาความสุขสงบร่มเย็น นะความสุขความสงบร่มเย็นที่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย นะนั้นไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลามซิกฮินดูนะถ้าเราอยู่กันอย่างสันติสุขอย่างสงบสุขนะพหุวัฒนธรรมนี้ก็จะเป็นประโยชน์และก็ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ก็คือแก้ปัญหาความทุกข์นะเรียกว่าลดความทุกข์สร้างความสุขให้คนในสังคม นะ
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเราเหมือนกับไม่มีใคร
รับรู้
รับรู้เรื่องราวที่เราทำเลยหรือ แต่มันกลายเป็นว่ามีสสสนะ ก็พร้อมที่จะเข้ามาเสริมพลังให้เรา มีเพื่อนแม้ต่างศาสนาที่พร้อมที่จะ มาช่วยกันดูแล และก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งก็เลยกลายเป็นความรู้สึกว่ามาคราวนี้เราได้อะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจากทางพี่น้องที่เป็นมุสลิม พี่น้องที่เป็นคริสต์ก็มีความรู้สึกว่าปัญหามันก็คล้ายกันที่เราต้องเจอ ในการทำงานเกี่ยวกับการพบปะชุมชนอะไรต่างๆ ไม่ว่าในเรื่องของ วิถีชีวิตของเขาที่เจอกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจบ้างโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ซึ่งมันเป็นปัญหาหลักพื้นฐานเลยที่เรา มีความรู้สึกว่าการที่เราได้นำศาสนาเข้ามาช่วยเสริม มันเป็นการช่วยเยียวยาจิตใจเขาได้
สสส.ผ่านมูลนิธิคนเห็นคน วันนี้ก็ นับเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ที่จัดรวมกันทุกเครือข่าย ทั้ง3ศาสนิกนะคะนั่นก็คือพุทธคริสต์อิสลามนะคะก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งและคิดว่าวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญก็คือการทำงานในลักษณะของเครือข่ายพหุวัฒนธรรมวันนี้ได้เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดเลยนะคะ จากการที่เราได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนั้นก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นในวัตถุประสงค์ ของทางมูลนิธิและก็การสนับสนุนของสสส.
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ แปลกใหม่ และก็เราก็ได้เรียนรู้ ตาม มอตโต้ที่ว่าพหุวัฒนธรรมตรงนั้น ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจ ใน เพื่อนต่างศาสนิกตรงนั้นมากขึ้น นะครับได้เห็นได้เรียนรู้ เพราะว่าทุกคนที่มาตรงนี้ผมคิดว่าก็มีเจตนาเดียวกันก็คือในเรื่องของสังคมที่จะให้ทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนเนี้ย ได้ปลดจากภัยตรงนี้นะครับนี่คือเป้าหมาย
การให้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน พระครูต่างๆหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพี่น้องมุสลิมตัวอิหมัมหรือว่าจะเป็นองค์กรของคริสเตียนต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่า ทุกคนที่มาที่เนี่ยมีหัวใจแห่งการให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นให้ ด้านกำลังด้านสติปัญญา ใจนะครับแล้วก็ด้านอะไรก็แล้วแต่ทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนมีหัวใจแห่งการให้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรายึดมาตลอดก็คือ เราเชื่อว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ
ค่ะก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็จะพบว่า ตอนแรกเนี่ยตั้งใจมาว่าคือก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับไปบ้างแต่พอเราได้มาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือเราได้แนวคิดใหม่ๆจากที่เราทำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะพบว่าแนวคิดบางแนวคิดเนี่ยถ้าเราเพิ่มจากของคนอื่นที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นหรือบางอย่างที่เราคิดว่าเราจะทำเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนแต่พอเรามาเห็นเนี่ยเราก็เห็นว่าจุดเริ่มต้นเราควรเริ่มยังไงมันถึงจะไปจุดหมายที่เราอยากได้แล้วก็เราจะมีช่องทางใหม่ๆ มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นในการทำงานให้เรานะคะซึ่งมันเป็นใบเบิกทางให้เรารู้ว่า เป้าหมายที่เราวางเอาไว้เนี่ยมันมีหนทางแห่งความสำเร็จง่ายขึ้นแล้วเราเห็นหนทางแล้วเรารู้วิธีการทำซึ่งมันทำให้งานของเราเนี่ย smooth มากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้ว่าเกิดผลมากขึ้นได้ขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
การพหุวัฒนธรรมทั้งพุทธคริสต์พุทธคริสต์อิสลามเนี่ยค่ะ เขาทำงานกันในแต่ละบริบทของเขาเราได้เห็นเนื้อหาที่แตกต่างแล้วก็มีแนวทางว่า เขาเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยของเขาที่เขาจะทำงานลักษณะโครงการแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันจะขอบอกว่า คือความเชื่อมโยงแล้วก็การประสานงานที่ดีของโครงการอันนี้ทาง ผู้ทรงคุณวุฒิของสสส.เองก็จะมองว่า ถ้าเราได้สามารถมาดูโครงการนี้เราก็จะเห็นแผนงานอื่นแล้วก็สามารถที่จะ มองเห็นเหมือนเราบินอยู่ bird eye view มองลงมาส่วนไหนเป็นอย่างไรก็จะเห็นภาพชัดแล้วก็มีการเชื่อมร้อยประสานกันการทำงานในเชิงบูรณาการการทำงานของแผนงานนี้ของโครงการนี้กับ อย่างเช่นทางเรื่องนี้เรื่องบุหรี่เรื่องยาสูบก็จะอาจจะเป็นมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ให้ได้รับรู้รับทราบด้วยก็มีการคือจะเชื่อมโยงสอดประสานให้เหล่านั้นเข้ามาทำงานด้วยกัน คนทำงานก็จะมี ในพื้นที่เนี่ยถงลงไปก็จะไม่รู้สึก ไม่รู้สึกตัวคนเดียวแล้วค่ะจะมีเพื่อนร่วมเดินทางในการทำงานตามอุดมการณ์ที่เราต้องการให้มีสุขภาวะที่ดีในเด็กและเยาวชนค่ะ